ท่านเป็นผู้ขึ้นทอดผ้า
ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องป้าจำลอง
บังสุกุลต่อหน้าศพของผู้วายชนนะครับ ผมจะอ่านรายนามไปเรื่อยๆนะครับ ท่านก็มาหยิบเอาผ้าบังสุกุลนั้นไปวางต่อหน้าศพนะครับ เริ่มจากหนึ่งนะครับ นางน้อมพันสอนนะครับ นางนิพาพรช่อมะลิ นายแชล่มพันสอน หรือตัวแทนก็ได้นะครับ ถ้าผมอ่านชื่อไปแล้วบางทีนะครับ เป็นชื่อของคุณพ่อคุณแม่คุณพกคุณเนะยังไงก็ถ้าลูกหลานยังอยู่ก็แทนเลยนะครับ ต่อนะครับ นายพรวิชัยพันสอน นางร่วม สุขพันธ์นะครับ
นางร่วม
นางล้อมเชื้อคมตาครับที่ท่านบวชเป็นสามเณรมาไปต้องกราบขออภัยด้วยนะครับกราบนิมนต์นะครับ นางอาจ มิดีสา นางอดวรสาร นายแอม ชัยเทพ นายสมบัติ อวนวัง
วันวัง
มีมาแล้วพอเจ้าน่ะไปซิเลอแล้วน่ะมันมา
นางพงสุดาเชื้อคนแข็ง
มันยังละมาคือมันอ้วน <laughs> คนมาแล้ว
มีบางที่นะบางที่นะมีบอกแล้วบางนี่
นายคำ เงินนาม นายกงศรีเงินนาม นางถนอม เชื้อตาพระ นายแถน เงินนาม นายโชคชัยวรสาร นางรัต ปามี นงรัตใช่ไหมครับ โอเคครับ ขอไปด้วยนะครับ นางนงรัตปามีนะครับ นางณลินเงินนาม นายไพรัตน์เชื้อคนแข็ง นายอดิศรเชื้อคมตา นายสมฤทธิ์ยาดี นางณภาพรประเสริฐจิตนะครับ ท่านผู้ช่วย หมู่สองของเรานี่เองนะครับเรียนเชิญท่านผู้ช่วยนะครับ นางวง ปูฝ้าย
ปูฝ้าย ว่าจะมีอีวง
นายเจริญศักดิ์ รุ่งเรือง นายหลบลาโพ นายไวยพจน์จารุเนตร นายเกียรติชัย จารุเนตร นายเชิดศักดิ์รถจันทร์ นายบุญหลาย ปูฝ้าย นายอธิราช สุขพันธ์ นายออส สุขพันธ์นะครับท่านสมาชิกสภาเทศบาลตำบลกกตูม เรียนเชิญท่านนะครับ นายสุมิตร พ่อศรีธาตุ
โอ้มาแล้วนายชุมิตรกูก็ได้
นายพลเชื้อ้คมตา
โอ ยนี่เด้อนี่นายชุมิตรเนี่ย เป็นสหายเก่าแก่ค่ะ
นายธีรชาติ
เป็นเพื่อนของคุณยายนะคะนี่เนี่ย
เชื้อคมตา และท่าน
คนนี้แหละค่ะ เป็นสหายมาด้วยกันอยู่แต่ป่ามาด้วยกันเด้อมันก็เท่าแท้ได้ผู้
ผู้ใหญ่บ้าน หมู่สองของเรานะครับขอเรียนเชิญนางอัชรา เชื้อคมตา
มันเท่าแท้มึงเนี่ย
ก็คงจะครบตามที่ทางเจ้าภาพได้
เท่าแท้เนาะเฮ้ยเพื่อน
เรียงรายนามไว้นะครับถ้าขาดตกยังไงต้องกลับขอไปด้วยและสุดท้าย
อันนี้พ่อผู้ใหญ่บ้าน
ก็ขอเรียนเชิญ นายธงไทยสัญจรเลิศนะครับ
อันนี้เมียผู้ใหญ่บ้าน
กำนันตำบลกุดปะขาวประธานกลุ่มบริการ
อุ้ย ผู้ใหญ่บ้านค่ะเป็นผู้หญิง
หีบศพของเราที่ท่านได้เดินทางมา
อันนี้อาจารย์เดชค่ะนี่อาจารย์เดชกกตูม
ในงาน ในวันนี้ด้วยนะครับ ซึ่งปกติแล้วเรามีอยู่3งานพร้อมกันนะครับวันนี้แต่ท่านก็เลือกที่จะมารับใช้พี่น้องชาวกกอกตำบลกกตูมของเรานะครับเรียนเชิญท่านกำนันมืดนะครับ
มกทายก กำนันมืด
ครับ
โอ้คือว่าแห้งแท้อาจารย์
ก็ที่เหลือก็ขอให้ทาง ครับผม
เอาหิไปให้เบิดไป
อาจจะ ทางเจ้าภาพอาจจะ
ไปไหม
เรียงรายนามมาไม่ครบยังไงก็ต้องกราบขออภัยเป็นอย่างสูงด้วยนะครับก็ขอให้พี่น้องนะครับที่ใกล้ชิดแล้วก็ท่านผู้มีเกียรติที่มาร่วมในงานฌาปนกิจวันนี้ก็สามารถมาหยิบเอาผ้าไปวางให้เป็นที่เรียบร้อยนะครับ
นั่น
ก็ขอ้ให้มัคคทายกช่วยเดินสายโยงให้หน่อยนะครับเพื่อผมจะได้นิมนต์พระคุณเจ้าท่านนั่งพิจารณาอยู่กับที่เลยท่านจะไม่ต้องได้ลุกไปให้ลำบาก
ว่าแล ว อีไปนางน้อมไปนะไป สอทอ สอทอก็ไปแล้ว
สายโยงก็ต่อจากตรงนั้นเลยนะครับ มีตรงนั้นไงครับ
เอาไปให้หมดเลยไปจบเรื่อง
ครับผม ครับนั่นแหละสายพุทธสายโยงผ้าภาษากลางๆพูดนะครับเราก็โยงมาให้พระคุณเจ้าท่านก็จะได้พิจารณา โดยไม่ต้องได้ลุก เอาไม่มีเหรอครับ เมื่อสักครู่แล้วพระคุณเจ้าพิจารณายังไง <laughs> เรามีอยู่เขามีอยู่เดินไม่เข้าใจ สายตรงนั้นแหละครับก็อำนวยความสะดวกให้พระคุณเจ้าบางทีพื้นที่มันแฉะนะครับก็กลัวพระคุณเจ้าท่านจะลื่นล้ม นะครับ ครับถึงแค่ไหนก็แค่นั้นครับเมื่อทุกอย่างพร้อมกราบนิมนต์พระคุณเจ้านะครับพิจารณาผ้าบังสุกุลในชุดนี้กราบนิมนต์ครับ ขอให้ทุกท่านพนมมือขึ้นนะครับพระคุณเจ้าท่านพิจารณา ขอบพระคุณพระคุณเจ้าทุกรูปด้วยความนอบน้อมและขอขอบพระคุณนะครับญาติพี่น้องรวมถึงท่านผู้มีเกียรติที่เคารพรักทุกท่านนะครับที่ได้ขึ้นทอดผ้าบังสุกุลต่อหน้าศพของผู้วายชนในวันนี้นะครับก็ถือได้ว่าท่านมาให้เกียรตินะครับกับทางครอบครัวของคุณยายพิไรรัตน์นะครับชัยเทพนะครับในวันนี้ก็ต้องกราบขอบพระคุณแทนเจ้าภาพเป็นอย่างสูงด้วยนะครับ กับลำดับต่อไปนี้กระผมได้ขออนุญาตอ่านประวัติของผู้วายชนนะครับ พอสังเขป ดังนี้นะครับถ้าผิดตกต้องกราบขออภัยเป็นอย่างสูงเลยนะครับเพราะว่าข้อมูลถึงมือตอนนี้ก็อ่านตรงนี้เลยนะครับ
เอา ให้ ลบไปลบมา
คุณยายพิไรรัตน์ชัยเทพนะครับท่านเกิดเมื่อวันที่ 16 เมษายน 2486 เป็นบุตรของนางใบ ห้องแซง กับ นายนองห้องแซง มีพี่น้องร่วมท้อง 7 คนนะครับคือคนที่ 1 นางมาซึ่งเสียชีวิตแล้วคนที่ 2 นางเหลา เสียชีวิตแล้ว คนที่ 3 นางหลบเสียชีวิตแล้วคนที่ 4 นายล่า ห้องแซง เสียชีวิตแล้วคนที่ 5 นายไมาย ห้องแซง เสียชีวิตแล้วคนที่ 6 นางล้อมยังมีชีวิตอยู่และคนที่ 7 นางพิไรรักษ์ชัยเทพคือคุณยายผู้วายชนนะครับ ท่านต่อมานะครับคุณยายพิไรรักษ์ชัยเทพท่านก็ได้ใช้ชีวิตสมรสนะครับ
ขอจบคลิปแค่นี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์
กับ นายน้อย
Subscribe กดกระดิ่งให้คุณยายด้วยค่ะ
พันสอน มีบุตรธิดาด้วยกัน